สวัสดีครับ วันนี้ได้เหรียญเจริญพรหลวงปู่เฮงมาให้ชม โอ้ เหรียญ8รอบ พูดผิดครับ 8รอบ หลวงปู่เฮงวันนี้ได้มา5เหรียญนะครับ ได้มาให้ชม อันนี้เป็นรายการเนื้อกระไหลทอง โอ้เนื้อกระไหลเงิน โอ้พูดผิดพูดถูก รุ่นเชิดชูครูบาอาจารย์นะครับ ออกวัดสตอน้อย เชิดชูหลวงปู่ทิม ทำตามครูบาอาจารย์นั่นแหละครับ พูดได้ง่าย เป็นเนื้อกระไหลทอง2องค์นะครับ ผมได้มา สวยมาก เหมือนเนื้อเงินมากเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ ใครสนใจผมมีแบ่งปันนะครับ ทักได้ โทรได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ผมมี ไลน์ผมก็มี ตามนี้เลยนะครับเนี่ย เบอร์โทรผม ถ้าใครสนใจ มีแบ่งปันนะครับ เป็นรุ่น8รอบของหลวงปู่เฮง สวยครับ สวย สร้างมาได้สวยมาก เนี่ยถ้าเนื้อกระไหลทองเอาไปเลี่ยมเงินสักองค์เนี่ย โอ้โห กระไหลเงินเอาไปเลี่ยมทองสักองค์เนี่ย ผมว่าสุดๆเลยนะ ผมว่าสวยสุดๆเลยนะ ผมว่า พุทธคุณก็ค้าขาย ชื่อก็ดีอยู่แล้วครับ ห้อยของหลวงปู่ขายของเนี่ย ผมมีตลับสีผึ้งด้วยนะครับ ของหลวงปู่เฮง ใครสนใจอยากได้ โทรได้เลยนะครับ มีแบ่งปันอยู่4ตลับ ไม่แพงนะครับ ตลับสีผึ้งหลวงปู่เฮงไม่แพงนะครับ อย่าลืมทักไป หรือโทรไปก็ได้ครับ เบอร์โทรผมมีนะ มีแบ่งปันนะครับ ปลุกเสกเรียบร้อย น่าจะออกปี62หรือเปล่านะ จำไม่ผิด ออกนานแล้วครับ สวยมากครับ สวยมาก ทำได้สวยมาก โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะได้อะไรมาใหม่ๆ ผมก็จะเอามาลงให้ชมเรื่อยๆ เอ้า เหมือนต่อโค้ดด้วยนี่ เนี่ยก็ไหลเงินต่อโค้ดด้านหลังด้วยนะ เหมือนจะต่อโค้ดด้านหลังด้วย ใช่ เนี่ยก็ไหลเงินต่อโค้ดด้านหลังด้วย เนื้อนี้ เออตอกทุกองค์ ตอกทุกองค์ครับ โอ้ลืมสังเกต ตอกทุกองค์ นี่ ตอกตรงนี้ โอเค โอเค ทำได้สวย ทำได้สวย เดี๋ยวผมจะใส่ซีลไว้สวยๆคืนแล้วครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ